ทีนี้ เราก็กังวล เมื่อกังวลไปกังวลมาเนี่ยมันเสียดายมันเนี่ย ปากกาปากนี่น่ะเสียดายมัน จึงเอามาใช้ไม่กี่วันมันก็หาย มีความกังวลอยู่อย่างนี้ อีกในขณะหนึ่งนึกขึ้นมาโอ้ เราไปอาบน้ำตรงนั้นเราจับมาใส่กระเป๋าหลังนี้ นี่ พอนึกได้เช่นนี้ ยังไม่เห็นปากกาเลยดีใจซะแล้วนั่นเห็นไหม ดีใจซะแล้วไม่กังวลในปากกานั้น มันแน่ซะแล้ว แล้วก็เดินมาดูตามมาคลำดูเห็นในกระเป๋าหนังจริงเนี่ยนี่อย่างนี้ มันโกหกเราทั้งนั้นแหละ ปากกาไม่หายมันโกหกว่ามันหายเราก็ทุกข์ เพราะความไม่รู้ จิตมันก็กังวล เป็นเรื่องธรรมดาของมันอย่างนั้น ทีนี้เมื่อเห็นปากกาแล้วนะ รู้แน่แล้วเลยว่าเห็นแล้ว หายสงสัยแล้วมันก็สงบ นี่ ความสงบเช่นนี้เรียกว่าไปเห็นต้นตอมัน ไปเห็นตัวสมุทัยอันมันเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด เราก็ทุกข์ ตัวสมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด พอเรารู้จักว่าเราเอาไว้ในกระเป๋าหลังนี้ แน่นอนแล้วเลยเป็นนิโรธดับทุกข์ นี่มันเป็นซะอย่างนี้มันถูกหลอกลวงอยู่ตลอดเวลาอันนี้ อย่างนั้นพระพุทธองค์ต้องพิจารณาหาความสงบ ที่เราทำความสงบโดยสมาธินี้ มันสงบจิตมันไม่ใช่สงบกิเลส ไม่ใช่สงบกิเลสหรอกมันนั่งทับมันไปให้มันสงบเฉยๆเนี่ยเหมือนกับหินทับหญ้า พอหญ้ามันมีเอาหินมาทับมันก็ดับไป พอหินทับมัน อีก3 4 5 วัน 6 7 วันมายกหินออกหญ้ามันก็เกิดขึ้นอีก นี่แปลว่าอันนั้นหญ้ามันยังไม่ตาย คือมันระงับ มันสงบจิตไม่ใช่สงบกิเลส นี่เรื่องสมาธิจึงเป็นของไม่แน่นอน ฉะนั้นการที่สงบนี่ เราจะต้องพิจารณาสมาธิก็สงบแบบหนึ่ง แบบหินทับหญ้า หลายวัน ไปยกหินออกจากหญ้าหญ้าก็เกิดขึ้นอีก นี่สงบชั่วคราว สงบชั่วคราว สงบด้วยปัญญา คือไม่ยกหินออกทับมันไว้นั่นแหละหญ้ามันเกิดไม่ได้ นี่เรียกว่าสงบแท้ สงบกิเลส แน่นอนนี่เขาเรียกว่าปัญญา ตัวปัญญา กับตัวสมาธินี้ เมื่อเราพูดแยกกันออกก็คล้ายๆคนละตัว ไอ้ความเป็นจริงมันตัวเดียวกันนั่นเองแหละ ตัวปัญญานี่ มันเป็นเครื่องเคลื่อนไหวของสมาธิเท่านั้น มันออกจากจิตอันนี้เองแต่มันแยกกันออกไป เข้าใจว่าอย่างนั้น มันเป็นคนละลักษณะ เหมือนมะม่วงใบนี้ ลูกมะม่วงใบนี้มันเล็กๆแล้วก็มันโตขึ้นมาอีก แล้วก็มันสุก แล้วมันจะเน่า มะม่วงใบนี้ก็คือมะม่วงใบเดียวกันไม่คนละใบ ไอ้มันเล็กก็ใบนี้ มันโตขึ้นมาก็ใบนี้ มันสุกก็ใบนี้แต่มันเปลี่ยนลักษณะ แต่มันเป็นมะม่วงใบเดียวกัน นิยมทั้งหลายอย่าเพิ่งเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมะนั่นแหละถูกแล้ว เราปฏิบัติธรรม อาการอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าสมาธิอาการอย่างหนึ่งก็เรียกว่าปัญญา ไอ้ความเป็นจริงศีลสมาธิปัญญาเนี่ยคือของอันเดียวกัน ไม่ใช่คนละอย่าง เหมือนมะม่วงใบเดียวกัน ผลมันเล็กก็ใบนั่นแหละ มันโตก็ใบนั่นแหละมันสุกก็ใบนั่นแหละ ใบเดียวนั่นเนี่ยแต่ว่ามันเปลี่ยนอาการเท่านั้น เราก็วิ่งตามมันไปเรื่อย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 